ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Breaking News ประกาศสำคัญจากทาง iShip เนื่องจาก LINE Notify จะปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เป็นต้นไป เป็นผลให้การแจ้งเตือนสถานะพัสดุผ่านทาง LINE ไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป แต่ไม่ต้องกังวล เรามีทางออกที่ดีกว่า นั่นก็คือแอปพลิเคชัน iShip ที่ช่วยให้คุณติดตามพัสดุได้อย่างสะดวกและรวดเร็วกว่าเดิม เพิ่มเติมคือแจ้งเตือนได้ทุกขนส่ง เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป iShip มาใช้งาน คุณก็จะได้รับการแจ้งเตือนทุกการอัปเดตสถานะพัสดุทันที ไม่ว่าจะเป็นสถานะรอรถเข้ารับ การจัดส่ง หรือการตีกลับพัสดุ คุณจะไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวของพัสดุอีกต่อไป อย่ารอช้า รีบมาดาวน์โหลดแอป iShip วันนี้ เพื่อการติดตามสถานะพัสดุที่สะดวกและรวดเร็วกว่าเดิม